กานต์ ทศนยกกองถ่ายทำ เอ็ม วี เพลงเสมือนดวงใจณสตูดิโอถ่ายเอาเรื่อง งานนี้บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มสุดๆ เพราะเจ้าตัวได้ควงไอดอลในวัยเด็กที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง ทำเอาหนุ่มกานต์หลั่งน้ำตาหลังจากที่รอคอยมานานร่วมกว่า สิบสี่ ปี ในการทำความฝันของตัวเองที่จะได้ร้องเพลงคู่กับไอดอลที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเองในการก้าวสู่วงการเพลง นอกจากนี้กานต์ ทศนยังได้นำตุ๊กตาพร้อมลายเซ็นของกัน นภัทรที่เซ็นไว้เมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้วนำมาให้ดูเพื่อจะบอกว่าตนเองเก็บรักษาตุ๊กตาตัวนี้ไว้เป็นอย่างดี และเป็นอีกหนึ่งกำลังใจในการทำงานเพลงด้วย
ดีมากครับ ดีมากสมกับ สิบสี่ ปีที่รอคอยมาครับ ก็มีพี่กันนภัทรเป็นไอดอลมาตั้งแต่เด็กๆ สมัยมป
ตั้งแต่เด็กๆด้วย
เด็กๆด้วย
ชอบมากย้ำอยู่นั่นแหละ
เด็กๆ
เราไม่เราเราไม่ต้องพูดถึง
อืม
อ๋อ
อายุ
อ๋อ โอเค
แปลว่าเขาเป็นตำนาน
สี่ปี
เออ
ใช่พี่กันนภัทรเป็นตำนาน
เป็นถือว่าเป็น <laughs> อันนี้ย้ำกว่า เป็นแรงบันดาลใจครับ ตั้งแต่ผมปสาม
ครับ
แล้วก็คือในระหว่างช่วงชีวิตที่ที่เติบโตในช่วงเรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็อยากจะช่วยแม่แบ่งเบาภาระอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็เลยยังไม่รู้ว่าจะเป็นอะไร วันนั้นเป็นวันที่เราตัดสินใจ เห็นพี่กันหน้าจอทีวี เพลงหัวใจเพียกหา
โอ
ก็เลยก็เลยตัดสิน้ใจเลยว่าจะเป็นนักร้อง แล้วก็เข้าชมรมตามโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เดินสายประกวด แล้วก็ใช้เพลงที่พี่กันเคยใช้ประกวดใน The Star หยาดเพชร หัวใจเพียกหาอะไรอย่างเงี้ยครับ มาร้อง
อืม
ร้อง แล้วก็มีความฝันว่า วันหนึ่งจะมายืนตรงนี้
โอ
โอ้ย้
โคตรเข้าใจเลยเพราะแบบ
เอาอีกแล้ว
คือเพลงเนี้ยเกิดขึ้นคือได้มีโอกาสเจอกับพี่กันในรายการรายการหนึ่งนะครับ ทางทางช่องวันนี่แหละ แล้วก็ได้มีโอกาสร้องเพลงด้วยกัน แล้วเราก็ได้มีการคุยกันว่าอยากจะทำเพลงสักเพลงหนึ่งเป็นเพลงคู่กันอะไรเงี้ยครับ ซึ่งซึ่งมาวันนี้คือพี่กันบอกว่าเรื่องค่าตัวพี่กันไม่ได้พูดถึงเลย พี่กันขอแค่ว่าสานฝันให้กับน้อง
โอ้
ก็เอ่อตอนที่เราตอนที่เราร้องเพลงเมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้วอะครับ เราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะเป็นจะเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ให้ใครขนาดนี้เนาะเราก็ก็ทำตามความฝันของเรานะครับ แต่ว่าวันนี้พอได้มารู้ว่าเอ่อการเขามีเราเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็มีเราเป็นไอดอลอะไรเงี้ยมันมันรู้สึกแบบดีใจมากๆนะครับ
ใจฟูป้าเติมเต็ม
ใช่ใช่ครับ แล้วก็เราจะเห็นใน Facebook ใน ไอ จี Instagram หรือว่าโซเชียลเสมอว่าเด็กคนนี้เขามีความมีความตั้งใจในการทำงานนะครับ แล้วก็เวลาที่เขาพูดถึงเรา ซึ่งเขาจะพูดถึงผมบ่อยมาก แบบโพสต์รูปผมว่าเนี่ยได้ทำงานกับพี่กันแล้ว สิบสี่ ปีที่เราคอยครับ ก็รู้สึกว่าขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณน้องชายคนนี้ที่ที่มีเราเป็นแรงบันดาลใจนะครับ เอ่อจริงๆแล้วน้องเก่งมากๆ แล้วก็ชื่นชมในสิ่งที่น้องตั้งใจทำทุกงานเพลงที่น้องทำตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เขาเขาเติบโตมาด้วยจริงๆแล้วไม่ ไม่ต้องมีพี่กันก็ได้อะคือด้วยตอนนี้การคือการตัวจริงแล้วอะครับนะครับเขาเขาเป็นนักร้องตัวจริง
ครับ
แล้วก็มีเพลงที่เป็นเพลงที่เขาแต่งเอง แล้วก็ทำให้แฟนๆทุกคนรู้จักการที่เป็นการแบบนี้นะครับก็ก็ยังจะเป็นกำลังใจให้การไปเรื่อยๆครับแล้วก็ดีใจที่วันนี้ได้มีเพลงด้วยกันสักทีหนึ่งนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ ครับ
อืม
เอ่อคุยกันไว้นานแล้วครับว่าเมื่อไหร่จะถึงคิวพี่อะไรเงี้ยเพราะว่า
<laughs>
เพราะว่าก็ก็จะแบบคือรับปากกันไว้เมื่อตอนตอนประมาณปีสองปีที่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
ที่มีการอัดรายการอย่างที่บอกครับ ก็ตอนนั้นเพลงการดังมาก แล้วก็แบบโหการแบบดีใจมากที่แบบมีพี่เป็นแรงบันดาลใจอะไรเงี้ยก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ร่วมงานกันก็ดีบอกจริงเหรอพี่พี่จะร้องเพลงผมจริงเหรอจริงดิแต่งมาเลยรออยู่อะไรเงี้ยจนกระทั่งพอเมื่อเมื่อเดือนสองเดือนที่ผ่านมาครับเขาแต่งเสร็จเขาก็รีบส่งมาให้ผมพี่กันครับ ผมแต่งเพลงนี้มาประมาณปีกว่า แล้วก็แบบปีกว่านี่มึงแต่งเพลงพระอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
<laughs>
คือคิวเยอะหรือเปล่า เพราะว่าช่วงนี้เขามีคิวแบบทำเพลงพระเยอะไง
เออ ทำเพลงพระ
เออ
ก็เลยแบบไม่เกี่ยวกับแต่งเพลงพี่นานหรือเปล่าอะไรเงี้ย ไม่พี่ผมแต่งแล้วแล้วก็ทิ้งแต่งแล้วก็ทิ้งอะไรเงี้ย
เออใช่ครับ
ก็ให้เขาเล่าเอง
ก็คือแต่งแต่งแล้วทิ้งเยอะมาก เรารู้สึกว่าเพลงที่เราเขียนเนี่ย ในช่วงปีสองปีที่ผ่านมา มันยังไม่ไม่มากพอเท่าที่กับ สิบสี่ ปีที่เรารอคอยอย่างเงี้ยครับ เรารู้สึกว่าเพลงเพลงมันยังไม่ไม่ใช่แล้วก็ยังไม่ตรงใจประมาณนี้ แล้วก็ แล้วก็พอมาเป็นปัจจุบันเนี่ยเรารู้สึกว่าเพลงเนี้ยเสมือนดวงใจเนี่ยมันลงตัวทุกอย่างแล้ว และยิ่งลงตัวเข้าไปอีกคือได้พี่นัทกับพี่จีน่ามาเล่นเป็นนางเอก
อืม
เอ็ม วี คือมันคือพี่เขาระดับเบอร์ต้นๆของเมืองไทยครับ
โห
โอ้โห
เราก็เลยรู้สึกว่าเราเรา
เขินเลย
อะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เขินเลยอะ
ไม่ขนาดนั้น
เห็นว่าคือมันชมจนแบบว่า
ไม่ใช่จริง
แป๊บนึงนะ
พอเขา appreciate ไง
แล้วผมเข้าผมเข้ามาตั้งแต่ตั้งแต่เดินเข้ามาในกองเนี้ยผมไม่รู้แล้วว่ามันชมจริงหรือว่า
ชมเกิน ใช่
มันชมเกินเรื่องไปอ่ะ
จริงๆหนูยังแต่งหน้าไม่เสร็จอ่ะ
เออ
พี่สวยมาก
เออเดินมาผมหัวหยิกมาโอ้โหพี่กันน่าโคตรเท่เลยวันเนี้ย
ๆ
อะไรของเขาก็ไม่รู้ครับ
ไม่คือคือเราชมจริงเรารู้สึกว่าเราเราได้ทำงานกับมืออาชีพทั้งนั้นเลยอย่างเงี้ยครับเราเรารู้สึกว่าเราเราเป็นศิลปินแล้วก็นักร้องตัวเล็กๆที่ที่เข้ามาในวงการจริงๆจังเนี่ย ที่ได้มีโอกาสมีคนรู้จักมากๆเนี่ยคือ ไม่ได้นานมากนะครับแล้วเรารู้สึกว่าเราได้มายืนจุดนี้รู้สึกว่าต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ให้โอกาส
ยินดีมากครับ
นะครับแล้วก็เพลงนี้ก็ขอบคุณนายห้างของผมด้วยนะครับคุณใบข้าวที่ช่วยสานฝันเพราะว่าคือเพลงเนี้ยเราเราได้มีโอกาส คุยกันแหละว่าเอ้ยเราจะถึงขั้นลงทุนขนาดไหนเขาก็บอกกับเราว่า ลงทุนไปเลยเพราะว่าไม่รู้ว่าจะมีโอกาสแบบนี้ได้อีกเท่าไหร่
อืม
ที่เราจะได้มาทำพื้นที่ตรงนี้เขาก็เต็มที่ครับแล้วก็วันนี้ผมขออนุญาต เปิดของขวัญ
นี่ของขวัญ
สักชิ้น
จริงเหรอโอ้
ฮะ
อะไรอ่ะ
ย
เอาแกขนลุกอีกแล้ว
เออ
เขาทำทุกอย่างด้วยหัวใจ นี่ โห
อันนี้ ฮะ
พี่กัน
ไอ้การ
เดอะสตาร์หก
เอาดีๆนะ
เพื่อดาวดวงนั้นเห็นไหม
อุ้ยทุกคนซูมลูก
สมัยนั้นน่ะ
การ
เมื่อประมาณ สิบเอ็ด ปีที่แล้วครับ
อืม
ผมเคยเดินทางเข้ามาประกวดร้องเพลงในกรุงเทพครับ
ฮึบก่อนฮึบ
ฮึบก่อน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 
ฮึบ ฮึบ
เดี๋ยวกูจะไปด้วยฮึบก่อน
ผมเดินทางเข้ามาประกวดร้องเพลงในกรุงเทพครับ รายการชื่อ The Trainer ครับ
อืม
ก็ คือผมบอกในรายการว่าผมชอบพี่กันมากๆ ผมอยากเจอพี่เขามาก รอบ final รอบสุดท้ายครับ เขาเหมือนกับทีมงานเขารู้ แล้วเขาก็เชิญเชิญพี่กัน แต่วันนั้นพี่กันติดงาน
อืม
พี่กันก็เลยฝากตุ๊กตาตัวนี้มาให้ผม
พร้อมลายเซ็น เขาชอบไง
เป็นกำลังใจให้น้องกานต์จากพี่กัน
อืม ไอดอลไง
ผมก็เลยรู้สึกว่า
อืม
ผมมีหวังมากๆในการที่ได้เจอพี่เขาครับ
โห
ตุ๊กตาด้วยผมเก็บมา สิบเอ็ด ปี ผมไม่กล้าแกะถุงเลย วันนี้ผมจะแกะถุง
อืม โห
โอ้ย ซึ่งข้างในเสียหมดแล้ว
ยังไม่เสีย
ยังอยู่สิบปี ไม่แก่ด้วย
นี่
ผมไม่เคยแกะครับ ผมกลัวมันจะเก่า
โอ้โห
วันนี้ผม
ต้องให้พี่พี่กันเซ็นอีกรอบนึงนะตรงนี้
ไม่ต้องเซ็นแล้วอันนี้มันขลังมากอันเนี้ยเป็นลายเซ็นแบบ
ผมเชื่อว่าเป็นเป็นลายเซ็นที่ ที่เรารู้สึกว่าเป็นแรงบันดาลใจของผมมาตลอด
ผมเอง
สิบสี่ ปี แล้วผมมีความหวังว่า วันนี้มันจะเกิดขึ้นแล้วมันก็เกิดขึ้นจริง ผมอยากให้ ความต้องเรียกว่าความสำเร็จส่วนตัวของผมวันนี้เป็นพลังให้กับ
อืม
คนที่สู้ฝันทุกคน
อืม
ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ผมเชื่อว่าถ้าเราไม่ทิ้งฝันฝันก็ไม่ทิ้งเรา ความความฝันของผมบางคนบอกว่าเฮ้ย มึงจะชอบขนาดนั้นเลยเหรอ เองจะชอบขนาดนั้นเลยเหรอคนที่
อืม
มีจริงๆครับ ผมนี่แหละครับคนหนึ่ง เพราะความฝันของเราไม่เหมือนกัน วันนี้ผมถือว่าผมคอมพลีทมากๆแล้ว ในชีวิตที่ผมได้เดินทางมาขอบคุณ ทุกๆอย่าง ขอบคุณพี่กันมากๆที่ แข่งเดอะสตาร์วันนั้น
โอ้ย
ขอบคุณครับ
ตุ๊กตาตอนสมัยผมเป็นแบบพรีเซนเตอร์เมืองไทยประกันชีวิตนะครับสมัยนั้นแล้วก็
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
แล้วก็อันนี้เป็นอัลบั้มคือต้องบอกว่าตัวจริงตัวจริงอันนี้อัลบั้มแรก The Star นะครับแล้วก็อันนี้เป็นอัลบั้มรวมคือเขามีผลงานผมแบบทุกผลงานอะ
คือความจริงมีมีอีก
ขอดูบ้างได้ไหมพี่กัน
มีอีกหนึ่งอัลบั้มคืออัลบั้มที่เป็นอัลบั้มเดี่ยวของพี่กันชื่อชื่ออัลบั้มกันเอง
แต่ว่าปกซีดไปแล้วเพราะว่าตากแดด
ไม่ <laughs> ไม่ใช่
<laughs> ก็เลยไม่ได้เอามา
ก็คือเอาแม่หาไม่เจอ
อ๋อ
เพราะว่ามันเก็บไว้นานมาก แล้วก็ มีรูปศิลปินคนเดียวที่ผมติดอยู่ในห้องนอนก็คือพี่กันเดอะสตาร์
อื
คือถ้าถ้ามองภาพเหมือนเหมือนในในหนังในละครนะครับ
ม
ก็จะมีดาราที่ชอบหนึ่งหนึ่งเดียวเลยคือหน้าประตูห้องนอนคือพี่เขา วันนี้ complete แล้วครับ
น่ารักอ่ะ
ขอบคุณมากครับ
อืม
ไม่รู้จะพูดอะไรเลยครับ
คือความคือความจริง ชื่อเพลงน่ะเสมือนดวงใจก็เปรียบเหมือนพี่เขาเป็นเสมือนดวงใจในการเป็นแรงบันดาลใจดีในเสมอมาแหละครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราอยากจะตีแผ่กระจายด้วยความที่หนึ่งเป็น signature ของเราแล้วนะครับ แล้วก็เราก็อยากจะเป็นกว้างขึ้นก็เป็นถึงมุมมองความรัก มอบความรักแล้วก็เลยเอาสาวสวยพี่สาวทั้งสองคนมาร่วมแสดงใน เอ็ม วี นี้ ใครเป็นคนเลือกมาล่ะครับ
งานคะ
คุณใบข้าวเป็นคนเลือกครับ
ในห้าง
อ่าห้างเลือก
นะเขาเป็นคนเลือกเลย request เลย เพราะว่าของพี่จีน่าเนี่ยตอนแรก
โอ้โห
จะติดต่อมาเล่น เอ็ม วี ผมหลาย เอ็ม วีแล้ว
อ่า
ประมาณสามสี่ตัวได้แล้วอะค่ะแล้วแล้ว
ค่ะ
ครับ
เหมือนแบบไม่ได้สักทีไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ครับ พอมา เอ็ม วี นี้ก็ลงตัวครับ แต่ว่าพี่เขาบอกว่าพอ confirm ผมปุ๊บงานอีเวนต์เข้ามาปั๊บเลย
อ่า
นะครับ
และคิดดูจริงๆวันนี้ฉันต้องมี
อ้าว
จริงเหรอ
อีเวนต์เอ
โอ้
อ
วันนี้เหรอ
แต่ไม่เป็นไรช่วยน้อง
เออ ช่วยน้องนะครับ ช่วยฟรีด้วยนะครับ ความจริงวันนี้
อ่า
อ้าวไหนบอกลงทุนเยอะไง
ฮะ
ลงทุนเยอะ
อ๋อเน้นเน้นฟรีไปก่อน
ได้ดิขอบคุณมากขอบคุณมาก
พูดออกกล้องไว้ก่อน
แล้วก็อย่างอย่างของพี่แนทเนี่ยคือทางไปข้าวเขามีโอกาสได้ร่วมงานละครกับพี่แนทแล้วเขาบอกบอกมาเสมอว่าพี่แนทเป็นคนน่ารักมากทั้งในกองแล้วก็ทั้ง
ยินดียินดี
ทั้งตัวจริงและในละครเป็นคนแล้วเราก็เลยได้มีโอกาสได้สัมผัสเวลาเราไปกองเลยเงี้ยครับไปเล่นที่กองแล้วก็ วันนั้นไป
บอกเขาไปว่าจริงๆพี่ขอทำอะไรบอกเขาไปเลย
ตอนแรกขอร้องเพลงครับ
อ่า
ขอขอเป็นนักร้องผมผมฟังเสียงแล้วก็เลยเอา
ในการหู
ฟังฟังเสียงแล้วก็เลยเอามามาแสดงก่อนดีกว่านะครับค่อยๆซึมซับในกองไป
กัน
ฮะ
พี่ก็อยากเป็นนักร้อง
เออเหรอ
อะไรนะ
พี่ก็อยากเป็นนักร้อง
เออเหรอ
นี่ครับก็เลยให้เล่นเป็นนางเอก เอ็ม วี แทนดีกว่า
โอเคดีใจมากคือจริงๆอ่ะแนทอ่ะเอ่อรู้จักน้องการอยู่แล้วเพราะคุณตาคุณยายเขาเป็นแฟนคลับอะค่ะแล้วก็เพราะว่าน้องอ่ะแต่งเพลงแต่ละเพลงมันเหมือนเป็นเพลงที่มีอ่ะเป็นแรงบันดาลใจให้กับแบบเอาเอาตรงๆนะคนต่างจังหวัดให้มีแฮงให้แบบแบบฮึดสู้ในหลายๆเรื่องแล้วพอยิ่งรู้ว่ามา
นะฮะ ครับ
featuring กับพี่กันนภัทรเอาจริงๆนะก็เป็นแฟนคลับพี่กันเหมือนกันจากเดอะสตาร์ใช่เชื่อว่าหลายๆคนก็เป็นแฟนคลับพี่กันเหมือนกันแล้วมันเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่มีโอกาสมาเล่น
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอ็ม วี ที่พี่กันเป็นเป็นพระเอกแล้วก็มีการเป็นพ้ระเอกแล้วก็
โอ
ครับ
ร้องประสานเสียงกันค่ะรู้สึกแบบ
ครับ
ดีใจมากๆ เอาจริงนะ ตอนแรกไม่ตื่นเต้น แต่พอเห็นการลงอ่ะ แล้วเมื่อคืนนอนไม่หลับนี่คิดใจ เฮ้ย เหมือนจะชิล แต่แบบแปลกๆ ดูมีพิรุธ แล้วก็ลงสองโพสต์นะ ก็เลยจริงๆ พี่มาถึงแต่หกโมงครึ่งแล้วแหละ แล้วก็นอนในรถ
เออ
แล้วก็แบบตื่นเต้นมาก กลัวแบบมาสาย กลัวน้องทำงานไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
ก็ขอบคุณ
ย
โหน่ารัก
มากๆที่แบบว่าเออเชิญมานะครับ
ครับ เป็นเกียรติมากๆครับ
ก็ตอนแรกเราก็คุยกันว่าเราจะเลือกใครแต่เขา
อ่
อืม
ไม่ให้เลือกเขาจับคู่ให้เราแล้ว
า
เอ
ใช่ค่ะ
อย่าพูดแล้วอย่าพูดแล้ว
อ
คือจริงๆแนทกับพี่จีน่ารู้จักกัน
โอ้ยขอบคุณครับ
นานมากแล้วค่ะ
ใช
ใน่ฐานะแบบนางแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นางแบบใช่เป็นเพื่อนกลุ่มแรกใน
อืม
ใช่
วงการเลยด้วยซ้ำ
และกลุ่มเดียว
อืมก็มีหลายกลุ่มอยู่
ใช่เลิกคบเลิกคบกันไม่ได้เพราะเหลือกันแค่นี้เขาพูดไว้ดีมากเลยอะแต่ความทรงจำความทรงจำ
ส่งจำเห็นปะขนาดพูดยัง
เออคนที่ไหนเนี่ย
ไม่เป็นเดี๋ยวเขาตัดเดี๋ยวเขาตัด
พูดยังไม่ตรงคีย์เลยอะ
เออ
แล้วเขาจะเป็นนักร้อง
เนี่ย
<laughs> พูดยังเพี้ยนเหรอ
อะ เออ
แต่ความทรงจำของหนูทั้งสองคนอะมันตลก
อ่า
เออมันจะพูดดีมันก็จะดูแบบเคอะเขินเขินอะไรอย่างงี้ไงจริงๆอะก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้มาลงใน
อ่า
เอ็ม วี สักตัวหนึ่งของน้องชายซึ่งเรารู้จัก
อืมอืม
ครับ
กันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดีใจดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆค่ะที่ได้มาร่วมงานกับพี่กันสักที
ครับผม
เย
หนึ่ง
้
เย้
ก็เป็นคู่ของใครของมันอะไรเงี้ย
ตาหวานยังไง
เพลงเป็น
คือ
อ่า
เพลงแบบเพลงรักอะไรอย่างงี้ไงเพลงซึ้งๆเพลงแบบเขินๆกันมา
ซึ้งซึ้ง
อ่
จีบกันอะไรอย่างเงี้ยก็
เป็นสองชายหนุ่มที่มาเจอผู้หญิงที่เราแบบ
า
ชื่นชอบอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าต่างคนต่างแบบเฮ้ย
ใช่
เฮ้ย
คนไหนวะอะไรเงี้ย
เอ
เอ
แล้วก็
เออ
อ
อ
พุ่งตรงเข้าไปหาคนที่เราเล็งไว้เลยอย่างผมก็จะเป็นของนี่จีน่า
เออ ใช่
โอ้โห
โอ้โห
ขำกันไปขำกันมาครับ
ไม่ก็
ไม่รู้ว่าเขาเป็นนางแบบหรือเขาเป็นตลกอ่ะคนเนี้ย
เออ
จริงๆเป็นตลกที่เดินแบบแล้วเล่นละครได้นิดหน่อย
เออ
หรอ
ใช่จริงๆเป็นตลก เห็นปะเราก็ขำกันแล้ว
แล้วในในซีนนะครับเขาต้องมีความเขินอายใช่ไหมแบบเราก็แบบไปจีบเขาไงผู้ชายต้องไปจีบเขาเขาต้องเขินอายเราแต่ว่าเขาสู้มากเลย
อ่าสู้ตาเลย
เขาไม่มีจริตของความแบบ
คือหนูอ่ะไม่สู้ไม่ได้เลยหนูจะหัวเราะหนูก็เลยแบบเออยิ้มไว้ก่อนแล้วกันน้องยิ้มไหมยิ้มไหมอะไรอย่างงี้แต่ก็เขินเขินค่ะบางช็อตที่เขามองตาอะไรเงี้ยเพราะพี่กันเขาตาหวาน
ครับผม
ครับผมเพิ่งเข้ากันไปซีนหนึ่งครับ
แนทกับการ
เป็นยังไง
โอ้ยดีเลยครับ พี่แนทก็ ส่งพลังเยอะมากเลย สายตาเขาคมนะเขาจะเอ้ยคุณหัวเราะอะไรครับเนี่ย อ๋อ เออ ตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์นะครับ ตอนแรกจะให้แต่งตัวเป็นตุ๊กตุ๊กนะครับ แต่ว่าเรา
หนักหลัง
เออ หนักหลังนะครับ
อืม
คือด้วยความที่อย่างที่บอกครับ ร่วมงานกับมืออาชีพ แล้วก็ยังคงเป็นมืออาชีพมากๆ แล้วก็เราก็ศึกษาความเป็น เอ้ย เอ๊ะ คุณเนี่ย เออ ผมพูดจริงจังอยู่
โอเคโอเคขอโทษ
โอเค
เออใช่ไหม
ค่ะ
เรา เราศึกษามากกว่าครับ ศึกษาความเป็นมืออาชีพของพี่เขา แล้วเราก็นำ นำมาใช้ใน เอ็ม วี เพลงนี้
คือจริงๆมันไม่ยากเพราะว่าเพลงเพราะมากค่ะอยากให้ฟังเพลงมากๆแค่อินไปตามเพลงแล้วหนูแบบเป็นคนที่ อ่ะในฐานะที่เราแบบชอบร้องเพลงใช่ไหมแน่นอนว่าเราก็ชอบเสพเพลงเหมือนกัน แล้วพอเราฟังเพลงเนี่ยเราแค่รู้สึกอินไปตามเพลงแค่นั้นเองมันง่ายมากๆแล้วก็
อืม
ครับ
มันก็รู้สึกแบบเขาเรียกว่าอะไรอะดื่มด่ำแล้วก็ใช้ใช้ช่วงแบบ moment นี้ให้เต็มที่เพื่อที่จะถ่ายทอด inner ออกไปให้กับ ผู้ฟังแล้วก็ผู้ชมค่ะจู่ๆก็คือแบบ
เฮ้ย เออ หักมุมไป
หักมุมตั้งแต่ตอนนี้แหละครับสัมภาษณ์นี่แหละ
เออ นะครับหักมุม
โอ้โหแบบรักผมมากแบบโพสต์ตลอดนะฮะก็
เอ้ย จริงๆ
จริงๆแล้วพอคือเพลงเพราะจริงๆครับพอผมได้ฟังตั้งแต่ตอนที่เขาส่งไกด์มาเขาเล่นกีตาร์ตัวเดียวแล้วก็อัดมาให้ผมฟังเนี่ย
เพราะมาก อืม
ผมก็แบบการ เพลงนี้ใช่ป่ะ
อืม
ใช่พี่ผมตั้งใจเขียนให้พี่นะผมก็แบบโคตรเพราะเลยอ่ะคือมันเป็นมันเป็นเพลงที่เอ่อผมรู้สึกว่าเขามีการเปลี่ยนเอ่อเปลี่ยนแปลงสไตล์นิดหน่อยเพื่อให้เข้ากับผมคือมันจะมีความหวานเพิ่มเข้ามาแต่ว่าไอ้ความที่เป็นความแบบร่ายมนต์ร่ายคาถาเนี่ยยังยังคงอยู่ในตัวเขาแต่ว่าไอ้ความเป็นการกับกันเนี่ยจะอยู่ในเพลงนี้ครับผสมผสานกันซึ่งซึ่งลงตัวมากๆ
ครับ ครับ ใช่ ใช่ ได้ฟังสิ้นเดือนนี้ครับ สิ้นเดือนสิงหาคม ได้ฟังแน่นอน
เร็วๆนี้ไหม
อุ้ยเร็วมาก
สักท่อนได้ไหมสักท่อนได้
เร็ว
สัก
ไหม
ถ้าเกิดมันถ้าเขาตัดไม่เสร็จขึ้นมาเนี่ยเขาบอกคุณไปข้าวว่าเร็วๆนี้ดีกว่า
ท่อนสักท่อนสักท่อน
อ่ะ
ไหม
เร็วๆนี้
ฮะ
เออเผื่อจะไปต้นเดือนหรืออะไร
อ๋อ เผื่อไปต้นเดือนเหรอ เขาบอกแล้วผู้
สิ้นเดือนนี้นะทันนะ
ผู้ทัน ผู้กำกับบอกแล้ว
โหเร็วมาก
เลิศ
ตัดง่ายจะตายเพราะเราทำ take เดียว take เดียวผ่านหมดเลย
ใช่
อ๋อเอาก็
โอ้ไม่ต้องพูดประโยคนี้เทคเดียวอ่ะ
<laughs> เด็ก
ขำอยู่นั่นแหละ
ก็มันจะขำอ่ะ
สักท่อนได้ไหม
แล้วก็ได้ไหม ให้ดวงตาเธอแลมองเห็นแค่เพียงหน้า ฉัน ให้ปากเธอนั้นพูดบอกรักฉัน แค่เพียงคู่เดียว
ให้เสียงของฉันมันดังก้องหูให้โลกรับรู้ชายใดอย่าข้องเกี่ยวเธอคือผู้หญิงของฉันคนเดียวเสมือนดวงใจ
โหเห็นป้าปาตะเกียบหูทองคำอ่ะ
ไม่หนูไม่ร้องเหรอ
ครับ ฮะ
ร้องหนูร้องอ่ะจีน่าร้องลูกร้อง
ไม่ต้องไม่ต้อง
เสมอ
ไม่เหมือนละไม่เหมือนละ
จีน่าไม่หายแนทด้วยค่ะ
เออ
เฮ้ยนายลองได้นะ
แนทร้องเพลงได้
เฮ้ยเอา
จริงเหรอ
อ่ะไป
เอามา
ให้ดวงตาเลยนะ
ให้ดวงตาด้วย
ให้ดวงตา
ให้ ให้ดวงตาเธอแลมองเห็นแค่เพียงหน้าฉัน
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วตัดภาพมาที่กู
ให้ปากเธอนั้น
ให้ปากเธอนั้น
ให้ ให้ปาก
อันนี้ตัดออกนะตัดออก
ตัดออกกัน
ปิดปากไปนะ
ครับก็ฝากซิงเกิลด้วยนะครับ เป็น สิบสี่ ปีที่รอคอยของกานต์ ทัศนะนะครับ กับพี่กันนภัทรนะครับ แล้วก็ได้พี่สาวทั้งสองคนนะครับ พี่นาและพี่จีน่ามาร่วมเล่น เอ็ม วี เพลงนี้ด้วยนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนครับ ก็น่าจะโดนใจท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ ก็ผลิตผลงานคุณภาพเสมอๆครับ เพลงนี้เสมือนดวงใจครับ